สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็จะพาทุกคนมาดูนะคะนี่คือหน้าตาของเย็นตาโฟ เส้นปลานะคะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะไม่มีเครื่องปรุงอะไรนอกจากนี้นะ มีสองซองคือซองผักกับซองน้ำแดงๆนี่นะคะหอมนะคะหอมเหมือนเย็นตาโฟเลยเบียร์ไม่ได้ปรุงพริกไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะ จะลองชิมนะ ว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็จะมาชิม นี่นะ เส้นปลาเย็นตาโฟเส้นปลานะคะที่มีขายในเซเว่นนะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอย่างเนาะมารีวิวให้กินมารีวิวเนาะไม่ได้ขาวเนี่ยไม่ได้ขายนะคะไม่ได้ขายแต่แค่มารีวิวเนาะ นี่ก็เป็นอันนี้ นะคะ อย่างนี้อันนี้มาม่า เผ็ด นะคะนี่ค่ะก็ กับ ถ้าซื้อรวมกันมันก็130แต่ถ้าซื้อแยกกันคืออันนี้60แล้วคิดดูสิคะอันนี้60 100ทั้งหมดมัน130แล้วอันนี้จะตกเท่าไหร่คะ เพื่อนๆคิดดูแล้วกันอันนี้คือน้ำมันเป็นน้ำเป๊ปซี่เนาะเหมือนโค้กเหมือนอะไรโค้กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นน้ำอัดลมนะเขาบอกว่านิว มันจะรสเผ็ดด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ หลายๆท่านอาจเคยกินแล้วเนาะอันนี้เราเพิ่งไป ถอยมาเนาะ แนะนำก็1 ชั่วโมงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ นำไปต้มมากินพร้อมกันเลยแต่ตอนนี้ขอรีวิวอันนี้ก่อนเนี่ย ก็แกะให้ดูข้างในไปเลยเนาะ ว่าเป็นยังไง มาแกะกันโอ้น้ำปูกน้ำปลาเข้าโอ้ แกะไม่สวยก็ขออภัยเด้อมันเป็นลิ้นชักมั้งมันต้องเลื่อนเอาหรือเปล่า ประมาณว่าเลื่อนเอาอย่างเงี้ยเนาะนี่แกะมาอ๋อมันเปิดขึ้น นี่ โหหนักอึ้งเลยนะคะกระป๋องนี้ แกะออกมาแล้วก็ ประมาณนี้ โอ้น้ำพริกหกเหี้ยโต๊ะทานข้าวนะอันนี้ก็เป็นอย่างที่เคยเอามาทานให้ดูเนาะ นี่ ก็ถูกกว่าที่ซื้อแยกเนาะตอนนั้นซื้อแยกแต่ในเซเว่นเขาขายแค่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้อะเพื่อนๆ49หรือเท่าไหร่นะ กระป๋อง49หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไปซื้อที่ถนนคนเดินเนาะถนนคนเดินไปเจอมามันแพ็คคู่เนาะเขาบอกกระป๋องเดียวมัน60อ่ะมันมีขายเป็นแพ็คอันนี้ก็130ก็ไม่รู้ว่า มันเผ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะหรือมันเป็นน้ำโค้กเฉยๆแต่มันบอกวอลเปเปอร์เผ็ดโอ้ถ้าน้ำมันยังเผ็ดอยู่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูนะอันนี้เทใส่แก้วดีกว่า ตอนนี้มาชิมอันนี้ก่อนดีกว่า เส้นก็จะประมาณนี้นะยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย ขอซดน้ำก่อนนะ โอเค น้ำอร่อยมากเลยไม่ได้ปรุงอะไรก็อร่อยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ก็ มาชิม ให้ดูเนาะมารีวิวมาชิมให้ดู หลังจากที่มีแต่คลิปสั้นๆเนาะ เวลาก็หดหาย ตอนนี้มาเอาคลิปยาวมั่ง ก็ฝากติดตามรับชมเบียร์ช่อง beer benja ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมเส้นที่มีขายในเซเว่นนะคะ ทุกท่านอาจลังเลว่าโอ้จะกินเนี่ยเบียร์ลองแกะแล้วก็ลองเอากินดูแบบว่าไม่ต้มอ่ะโอ้อร่อยดีนะ แต่ลองต้มดูมันจะเป็นยังไงเนาะมันเหมือนประมาณว่าอุด้งหรือเปล่า อร่อยอยู่นะ ขนาดไม่ได้ปรุงพริกไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ ของเขาล้วนๆ ไม่มีพริกไม่มีอะไรเรา ใส่พริกผงเพิ่มได้นะ ถ้าต้องการเผ็ด แต่อย่างเงี้ยกำลัง ดี น้ำเขาอร่อยมาก โอเคนะคะ ผ่าน อันเนี้ย สมราคาจริงๆ ตอง49เซเว่นเซเว่น เฮ้ย เลิศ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  อร่อย จับว่าเด็ดค่ะ อันนี้ก็มาเลเซีย จัดจ้านในย่านนี้ อร่อยนะ เผ็ดแต่อร่อยนะ กินบ่อย ซิซัด <coughs> จับมันก่อน เดี๋ยวเบียร์จะลอง เทไอ้นี้ดูนะว่ามันเผ็ดหรือเปล่ามันเขียนเนี่ยมันขึ้นรูปพิษรูปอะไรเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะ ใส่น้ำแข็งก่อน ขั้นแรกใส่น้ำแข็งก่อนนะ2ก้อน เดี๋ยวลองมาแกะดูนะว่ามัน จะมีรสชาติเป็นยังไง ชิมแบบไม่ใส่น้ำแข็งเนาะ โอ้ย ถึงกระจามกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เหมือนเผ็ดนะครับ โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ เต็มแก้วแก้วยาวก็ยังเต็มนะมีคนอยากลองด้วยนะครับ <coughs> คนฉุนเลยครับอม <coughs> เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งให้มันเย็นก่อนนะไม่รู้จะมันดับเผ็ดได้ไหมโอ้โหไอกันใหญ่เลยนะแกแอมกะแอม <laughs> ถึงขั้นสำลักกันเลยทีเดียวขนาดยังนะโอ้เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นสักครู่นะ ระหว่างนี้ก็ เย็นตาโฟอร่อยนะรสเย็นตาโฟอร่อย เห็นไหม
โอ้โห
มีความไงรู้สึกยังไง
ขึ้นหูอะ
ขึ้นหูเลยเหรอ นี่ครับ ขึ้นหูเลยครับ <laughs> เผ็ดจริงอะไรจริงเหรอครับมา นี่ยังเหลืออีกนะขนาดเทไปแก้วก็ได้2แก้วยาวๆอย่างนี้นะแล้วก็ยังเหลืออีกนะ โอ้ เนี่ย <coughs> ก็ได้อยู่นะ2แก้วยาวๆแบบนี้ โอ้ เรามาดูนะใส่น้ำแข็งมันจะมียังไงสำลักกันเลยทีเดียว เขาทำได้ยังไงอ่ะให้น้ำโค้กมันเผ็ดอ่ะ สามารถทำได้ยังไงอ่ะทำให้น้ำโค้กมันเผ็ดอ่ะทุกคน <coughs> สุดยอดจริงๆซ่าขึ้นคอเลยนะ ขึ้นจมูกเลยเหมือนจะจามอ่ะ <coughs> เหมือนเรา <coughs> กินพริกอ่ะมันยิบยิบอยู่ตรงคอ <coughs> โอ้ <coughs> น้ำมูกแกไหลแล้วนะ <coughs> อ้าย มีความรู้สึกซ่าๆแล้วแสบๆเผ็ดๆตรงคอ <coughs> แต่ก็กินได้อยู่นะอร่อยอยู่ โอ้ยคลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามรับชมช่อง beer benja ด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ beer benja ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายพ่อ ตัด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 ลองกันได้นะคะสำหรับคนที่อยากแซ่บอยากซ่า